สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์ แซ่ลิ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อเหมียวนะคะ เป็นพนักงานบริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมาเข้าปีที่ 25 แล้วนะคะ ปีนี้นะคะ เหมียวได้โอกาสพิเศษนะคะ เป็นประธานกฐินนะคะ ของวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงินะคะ ก่อนที่จะมาเป็นประธานกฐินนะคะ เหมียวเจอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ช่วงนั้นคือป่วยหนักจากความเครียดจากที่ทำงานนะคะ ก็เลยแบบมาขอพระครูปลัดสุเนศนะคะ ขอนั่งปฏิบัติธรรมนะคะ ประมาณสัก 6 เดือนเนี่ย เรื่องสุขภาพดีขึ้น แล้วก็นั่งต่อเนื่องไป 1 ปีนะคะ สมาธิเนี่ยนอกจากเยียวยาสุขภาพนะคะ ยังเยียวยาเรื่องจิตใจด้วย มันมีสองคนนะคะ ที่แบบทำให้เราเจ็บมากๆนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าหมออภัยให้ไม่ได้แน่ๆนะคะ หลังจากปฏิบัติธรรม 1 ปีเนี่ย เราก็แบบปลดล็อกตัวเองนะคะ สามารถให้อภัยเขาตรงจุดนี้ได้นะคะ พอเราไปแจ้งพระอาจารย์เนี่ย พระครูสุเนศนะ ท่านก็เมตตาบอกว่า อย่างนั้นมาช่วยหลวงพี่ไหม มาเป็นพี่เลี้ยงสมาธิช่วยชาวญี่ปุ่นกันอย่างเงี้ยค่ะ พอแบบได้ฟังคำพูดคำนี้นะคะ มันทั้งปลื้มแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมานาน เราเข้าใจดีนะคะ ว่าคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราแบบทำแสงสว่างตรงนี้เนี่ย ให้ชาวญี่ปุ่นได้มีที่พึ่งตรงเนี้ย โมถือว่ามันเป็นงานที่แบบเป็นหน้าที่ที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็เจอเรื่องที่ทำงานเนี่ย แล้วคนที่บริษัทเนี่ยที่เจอเคสเดียวกับเหมียวนะคะ เขาถูกเชิญให้ออกไปแล้วนะคะ มันไม่มีทางออกจริงๆนะคะ ตอนนั้นมืดแปดด้านนะคะ หมอก็ถามพระครูว่าจะทำยังไงดี ท่านบอกว่าก็ให้นั่งสมาธิแล้วก็ขอหลวงปู่ให้มีเหตุการณ์ที่คลี่คลายนะคะ ตอนนั้นหมอก็นั่งสมาธิทุกวันนะคะ นั่งแล้วก็สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานอย่างเดียวนะคะ ขอให้เราผ่านได้ มันก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านเคลียร์ด้วยตัวเราเองนะคะ ประมาณ 2 เดือนนะคะ เรื่องก็เคลียร์จบนะคะ หมอก็ยังได้ทำงานที่นี่ต่อนะคะ แล้วก็ได้แบบยังได้โบนัสด้วยนะคะในปีนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ประทับใจในจุดๆนี้นะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ ทุกคนที่ ได้ก้าวเข้ามาที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิเงะผมรู้สึกเหมือนว่าเราเจอญาติเราอะค่ะเราคุ้นกับเขานะคะ แล้วก็ ถ้าสำหรับคนที่ใหม่เลยไม่รู้จักพุทธศาสนาเลยเนี่ยก็ได้อีโซซังนะคะเขาเป็นพี่เลี้ยงหมอก็จะค่อยๆปูพื้นฐานเกี่ยวกับพุทธศาสนาให้ก่อนแบบมันก็สนุกหลายอย่างนะคะเราแนะนำอะไรไปเนี่ยเขาก็เอาไปใช้เขาก็ดีขึ้นนะคะอย่างที่มีเคสหนึ่งนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เจอปัญหาที่ทำงานเจอเจ้านายแกล้งนะคะเขาก็ไม่ทราบจะ หาทางออกไงเขาก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่3วันนะคะเขามาได้ประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยแหละค่ะพอเดือนที่3เนี่ยเปลี่ยนเจ้านายแล้วก็แบบชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะคะ เขาก็เลยแบบตกลงว่าเขามาที่นี่ทุกเดือนนะคะเป็น member นะคะเป็น member ของที่นี่เลยก็คือเหมือนกับแบบที่ตรงนี้เป็นที่พักใจจริงๆค่ะแล้วก็เป็นแหล่งที่หาความสุขที่แท้จริงในตัวจริงๆนะคะคือแบบความตั้งใจเนี่ยมีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพอหมออธิษฐานจิตสำเร็จนะคะหมอก็วางปัจจัยเลยก็คือหลังวันเกิดหลวงพ่อวันหนึ่งนะคะก็คือ28สิงหานะคะหมอถวายเลย100มังนะคะก็คือแบบเป็นการแบบจองไว้เลยนะคะว่ายังไงปีนี้ขอเป็นนะคะแล้วก็มีตัวเลขนิดนึงนะคะก็คือว่าบังเอิญว่าแบบเดินทางกับรถบริษัทไปนะคะแล้วก็ถูกรถเบนซ์นะคะมาชนที่หลังนะคะแล้วรถเราเนี่ยก็ไปกระแทกรถคันหน้าอีกโดนอัดกลางนะคะคือเราแบบเขามาเตือนนะคะว่าเราประมาทไม่ได้นะคะ วันที่17สิงหาคมนะคะตรงนี้มันเตือนว่าความตายมันไม่แน่นอนชีวิตเราไม่แน่นอนเนี่ยตรงนี้หมูก็เลยวางปัจจัยไปอีกก็ปิดกองเลยค่ะหมูตัดสินใจปิดกองเนี่ยก็คือ27ธันวานะคะแล้วยิ่งพอทราบข่าวว่าแบบปัจจัยเราเนี่ยจะได้เป็นกองทุนนะคะที่แบบ จะเป็นหมู่บ้านนะคะให้กับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะได้ใช้เนี่ย คือแบบ มันปลื้มมากๆนะคะแล้วทำไม่ใช่บ้านหลังนึงนะคะเป็นหมู่บ้านนะคะ ตัวเหมียวเองไม่มีบ้านนะคะแต่มันรู้สึกว่าเราสร้างบ้านตรงนี้ให้กับ ผู้มีบุญได้มาใช้เนี่ยมันมีคุณค่า มากยิ่งกว่า ที่เราจะแบบ ทำเพื่อตัวเราคนเดียวนะคะ แล้วก็ คือมันปลื้มจริงๆอะนะคะแล้วก็อุปสรรคหลายๆอย่างเนี่ยมันมี คือยังต้องไปกายภาพบำบัดเนี่ยตลอด แต่ก็คือหมอจะไม่ให้ใครรู้นะคะว่าเราไม่สบาย ไปตรงไหนเนี่ย ก็จะแบบทำตัวร่าเริงไว้ อะไรไว้ทุกอย่างนะคะเพื่อแบบ ให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นที่พึ่งของเขาได้เป็นกำลังใจของเขาได้แล้วก็ เราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่อาทิตย์ละครั้งแล้วนะคะ กับเพื่อนที่เขาเจออุบัติเหตุด้วยกันเนี่ย เขาโดนหนักขนาด3เดือนเข้ามาทำงานไม่ได้นะคะหนูก็ยังมาทำงานได้ตลอดนะคะแต่แค่แบบต้องกายภาพบำบัดตลอดแล้วก็อาจจะมีปวดหัวขึ้นมามั่งอะไรมั่งซึ่งแบบ มันไม่แข็งแรงเหมือนเก่าที่เราจะทำหน้าที่ได้เต็มที่ แต่ว่าเรามีหลวงพ่ออยู่ในใจตลอดนะคะบอกว่า ยังไงก็จะสู้ เราอธิษฐานไว้นะคะว่า ถ้าสมมุติ มีการอธิษฐานอีกสักอย่างหนึ่งที่สำเร็จขึ้นมาเนี่ย เหมือนจะบูชาธรรมหลวงพ่อนะคะแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับพี่เลี้ยงสมาธิญี่ปุ่นเนี่ยจะทำญี่ปุ่นให้สว่างให้ได้แล้วก็ถวายบุญตรงนี้ให้กับครูบาอาจารย์ของเรานะคะหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ แล้วก็แบบมันก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูแลหมออย่างดีอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่เข้าใจกันบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็คือแบบทุกคนก็เต็มที่กันนะคะหมูก็ เดี๋ยวหลวงพี่ไม่ไหวแล้วร้องแบบ ใช่ เวลามาออกไปทำหน้าที่ก็คือไปชวนคนมาวัดหรือว่าไปแจ้งข่าวบุญนะคะเหมือนจะแบบนั่งสมาธิก่อนแล้วก็ขอบารมีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายก่อนนะคะแล้วก็ออกไปทำหน้าที่แต่บางทีเนี่ยก็จะมีแบบคำพูดมีอะไรหลายๆอย่างที่มาทำให้เราแบบ ตัดรอนกำลังใจเราพูด discredit เรามีหลายๆอย่างนะคะในจุดนี้เนี่ย เราก็ถือว่าเราก็ต้องถือชั่งนะคะอดทนไว้แล้วก็แบบ มั่นใจในตัวเองไว้นะคะมั่นใจในความดีของเรานะคะเราเชื่อมั่นว่าในจุดนี้เนี่ยคำพูดของคนเนี่ยถ้ามันไม่จริงก็คือเราก็วางไว้อะค่ะแล้วเราก็เดินไปต่อนะคะเราก็มาถึงจุดนี้ได้นะคะถ้าคนเขาเห็นเนี่ยตั้งแต่หมอเป็นไทรอยด์อะค่ะหมอป่วยคอหมอใหญ่มากค่ะแต่หมอก็ไม่เคยหยุด คือแบบออกไปตลอดนะคะไปแจ้งข่าวบุญกฐินให้ใจเรานะคะเรามีใจแล้วเรามีเป้าแล้วมีครูบาอาจารย์ไว้เนี่ยมันจะมาเองนะคะหมอไม่รู้ว่ามายังไงเหมือนกันแบบโพสต์เฟซบุ๊กมั่ง ไปแจกซองมั่งไปตามร้านอาหารเนี่ยค่ะคือทุกคนก็แบบช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีจากเมืองไทยก็เยอะนะคะเขาก็ช่วยหมอมาอย่างเงี้ย ขอแบบตอนนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าปัจจัยเนี่ยไม่มีนะคะบอกบุญอย่างเดียวแล้วก็แบบมีของตัวเองแค่นิดเดียวนะคะแต่มันก็ทำมาสำเร็จมาเรื่อยๆจนมันมาถึงปัจจุบันนะคะทุกคนตั้งเป้าแล้วก็มองเป้านะคะเราเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยหมอเชื่อทุกคนเป็นประธานกฐินทุกคนค่ะ ทุกคนทำได้อะค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะหมอขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่แบบทั้งเป็นกำลังใจแล้วก็ท่านที่มาร่วมงานด้วยนะคะที่แบบมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในความสำเร็จในการปักหลักวิชาธรรมกายในประเทศญี่ปุ่นนะคะทำความสว่างให้ญี่ปุ่นยิ่งตอนนี้เนี่ย คือคนของเราแบบว่าคนมาปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นสถานที่เราไม่พอรองรับนะคะเราขยายหมู่บ้านเนี่ยเท่ากับเราขยายใจเราอีกเราขยายผู้ที่จะแบบได้มารับความสุขได้แบบที่มารู้จักที่พึ่งที่แท้จริงจากสมาธินะคะตรงนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากๆนะคะแล้วพระอาจารย์เราเนี่ยกว่าจะขึ้นมาเทศชาวญี่ปุ่นในแต่ละคนเนี่ยท่านต้องฝึกตัวเองเป็น10 กว่าปีนะคะกว่าจะขึ้นเทศสอนท่านทั้งฝึกกับคนญี่ปุ่นทั้งอัดเสียงทั้งทุกอย่างเห็นความตั้งใจของพระอาจารย์มากๆนะคะทุกคนได้บริสุทธิ์ได้บุญที่บริสุทธิ์มากๆแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญเน็ตๆจริงๆนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยนะคะสาธุค่ะกราบขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ที่ให้โอกาสลูกเป็นประธานกฐิน วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิในครั้งนี้นะคะ ลูกไม่เคยลืมคำของหลวงพ่อนะคะ ที่ลูกเป็นประธานครั้งแรกเนี่ยเดือนกันยานะคะ ปี 50 ลูกไปถวายปัจจัยกับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อได้ให้ผังลูก บอกว่าลูกจะมีอีกหลายๆ M นะคะ แล้วลูกก็ได้ M ที่ 2 เนี่ยก็คือประมาณปี 58 นะคะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนเป็นประธานครั้งที่ 7 นะคะ ก็ลูกขอถวายบุญนี้นะคะ บุญที่เราจะสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิแด่หลวงพ่อนะคะ แล้วก็ให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ลูกๆนะคะ 220 ปีนะเจ้าค่ะ รักหลวงพ่อที่สุดเจ้าค่ะ สาธุ